ปลามันก็น่าจะต้องการความเงียบสักหน่อย <chuckles> เดี๋ยวกลัวเขาจะไม่ได้ปลานะคะ เดี๋ยวรอเขายิงปลาสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าเขาได้ปลาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเดินแถว ๆ สะพานตรงนั้น ดูบรรยากาศ <chuckles> เล่น เอ่อ วัยรุ่นเล่นน้ำนะคะ อ่า แม่รองก็สวัสดีพี่ปิยะนะคะ แล้วก็พี่ปิยะก็ อ่า ได้ ได้นักร้องอะไรนะคะ ได้นักร้องสุดยอดเลยนะคะ อ่า พ่อน้องป๊อปก็สวัสดี เอ่อ สวัสดีพี่ปิยะนะคะ แม่น้ำอ้อยก็สวัสดีลูกต้นนะคะ ขอบคุณค่ะแม่น้ำอ้อย เอ่อ พี่ต้นก็สวัสดีแม่น้ำอ้อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ พี่จักริดก็แม่น้ำอ้อยนะคะ พี่ปิยะก็สวัสดีแม่น้ำอ้อยนะคะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เอ่อ พี่ปิยะก็สวัสดีคุณจักริดนะคะ แล้วก็พ่อน้องป๊อปก็สวัสดี เอ่อ คุณน้ำอ้อยนะคะ แม่น้ำอ้อยก็สวัสดีพี่ปิยะนะคะ ค่ะ แม่รองก็ลูก ลูกยานะคะ แล้วก็ พี่จักริดก็สวัสดีพ่อน้องป๊อปนะคะ น่ะ รถ รถ เอ่อ รถยนต์มาอีกแล้ว <chuckles> รถยนต์ข้ามน้ำมาอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเขาขน ขน เอ่อ ต้นส้มนะคะ ที่เขาแต่งกิ่งแบบเนี้ยค่ะ เขา มัน มันแห้งแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เขาก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้ <chuckles> แล้วเขาขับ ขับรถยนต์ข้ามน้ำไป ๆ มา ๆ แบบเนี้ยค่ะ <coughs> แม่น้ำอ้อยก็ส่งหัวใจกอด ๆ มาให้นะคะ ขอบคุณค่ะแม่น้ำอ้อย เอ่อ พ่อน้องป๊อปก็สวัสดีแม่รอง แล้วก็พี่ เอ่อ พี่กิตนะคะ กรกิตใช่ไหมคะ อ่า อ๋อ พี่ชนิสลานะคะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ พี่ซาร่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะพี่ เอ่อ แล้วก็พี่หยาก็อ้ายหยานะคะ ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวกลัวมันจะกัด ไปเลย อย่ามาใกล้นะ ตัวมันใหญ่มากนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักเขาเนาะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย มามีเยอะมากนะคะ ประมาณสี่ตัวนะ <chuckles> เดี๋ยวต้องแอบไปส่องดูเด็กนะคะ เพราะว่าเขาจะไปเดินไปใกล้เด็กมากนะ กลัวมันจะแบบกัดอะไรแบบนี้นะคะ <chuckles> ตัวใหญ่มาก สี่ตัว อ่า พี่จักริดก็สวัสดี อ่า พี่ซาร่านะคะ แล้วก็พี่ต้นก็สวัสดีพี่ซาร่านะคะ พ่อน้องป๊อปก็สวัสดีคุณหยานะคะ อ๋อ พี่ปฏิพัฒน์นะคะ ขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ อ่า พี่ซาร่าก็ทักทายรอบห้องจ้านะคะ อ่า พี่ต้นก็สวัสดีพี่ปฏิพัฒน์นะคะ โอ้ จามจะอ่านไม่ทันแล้ว <chuckles> พี่หยาก็แม่ อ่า แม่น้ำอ้อยนะคะ แล้วก็พี่ปฏิพัฒน์ก็สวัสดีพี่ต้นนะคะ <coughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากนะคะ เอ่อ อ่า พี่จักริดก็พี่ปฏิพัฒน์นะคะ แล้วก็ อ่า บ่าวอุบลนะคะ คนนาตาล สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีพี่บ่าวอุบลนะคะ ไลค์ยี่สิบห้า ขอบคุณมากๆค่ะพี่ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ อ่า แม่น้องสก๊อตก็ส่งสติกเกอร์โยโย่มาให้นะคะ แล้วก็พี่หยาก็สวัสดีพี่ชนิสลานะคะ และพี่ต้นก็สวัสดีบ่าวอุบลนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ แม่น้ำอ้อยก็สวัสดีพี่จักริดนะคะ ค่ะ จามอ่านไม่ทันแล้ว <chuckles> เอ่อ พี่ชนิสลา พี่ซาร่าก็ทักทายบ่าวอุบลนะคะ แล้วก็แม่น้ำอ้อยก็สวัสดี อ่า น้องหยานะคะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ พี่ธเนศนะคะ อ๋อ พี่ธเนศขอบคุณมากๆค่ะ พี่ธเนศ เอ่อ แอดพี่ธเนศนะคะ แล้วก็พี่จักริด เอ่อ บ่าวอุบลเติมหลังคาให้แล้วนะคะ พี่ พี่จักริดไป ไปเติมหลังคาให้พี่บ่าวอุบลแล้วนะคะ เอ่อ พ่อน้องป๊อบก็สวัสดีแม่น้องสก๊อตนะคะ แล้วพี่ปฏิพัฒน์ก็สวัสดีพี่บ่าวจักริดนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณแม่น้ำอ้อยนะคะ พี่ธเนศ พี่ไพลีด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเที่ยวตรงนั้นไหมคะ เดี๋ยวจะ เอ่อ พาไปดู เอ่อ บรรยากาศ <chuckles> แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีแดดแล้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวทานน้ำแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นด้วยกันนะคะ <chuckles> ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่แล้วนะคะ ตอน ตอนนี้ไม่มีแดดแล้ว เลยนะคะ มืด มืดมาก <chuckles> <coughs> ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ <chuckles> ขอบคุณแม่รองนะคะ ส่ง เอ่อ สติกเกอร์หน้าหัวเราะมาให้